ภาพที่เขามีการเซ็นสัญญากัน
อืม
บรรลุข้อตกลงระหว่างใครคะการบินไทย
ค่ะ
Boeing
และ
กับ GE Aerospace
อา
บรรลุข้อตกลงนี้ในการจัดหาเครื่องบิน 787 Dreamliner ลำใหม่
อืม
45 ลำ ในอนาคตเนี่ยคือเซ็นสัญญากันไว้ล่วงหน้าเลยว่าจะเพิ่มสูงสุดเป็น 80 ลำ ว่า Boeing 787 Dreamliner ที่ติดตั้งเครื่องยนต์เป็นแบบ Gen X เนี่ยนะคะ
อืม
มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยค่ะ แล้วก็ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยให้การบินไทยบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2593 ได้
อืม
ตอนนี้ถนนทุกสายมุ่งไปสู่เรื่องของ carbon neutral หรือว่า Net Zero ทั้งหมด
ค่ะ
การบินไทยก็มีแผนเช่นเดียวกัน ซึ่งทำไมต้องมีแผนแบบนี้คะ ในอนาคตจะบินเข้ายุโรป
ใช่
ถ้าคุณไม่มีการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน
คาร์บอน
เขาไม่ให้บินเข้านะคะ
เจอผลกระทบแน่ๆนะคะแล้วก็เรื่อง tax เกี่ยวกับคาร์บอนเนี่ยอเมริกาก็มีแล้วยุโรปมันจะทยอยมาเรื่อยๆเพราะทั่วโลกเป็นเทรนด์นี้หมดแล้ว
ใช่ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมจะต้องมีการสั่งเครื่องที่เป็นเครื่องยนต์สีเขียว งานใหญ่ระดับในภูมิภาคนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าถามเรื่องของแอร์โชว์การจัดงานที่เป็นการแสดงศักยภาพทางด้านอากาศยานเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ที่ในโลกนี้นะหนึ่งคือฝรั่งเศสปารีสแอร์โชว์อังกฤษแอร์โชว์
ค่ะ อืม อือฮึ อืม
แล้วก็สิงคโปร์แอร์โชว์
นี่คือใหญ่ๆเลย
ใหญ่ๆเลยของโลกนะคะ แล้วก็สิงคโปร์แอร์โชว์ในปีนี้
ค่ะ
2024 ก็เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้ละ
ค่ะ
วันที่
อืมกุมภาพันธ์
20 กุมภาพันธ์ แล้วก็จะแสดงต่อเนื่องไปนะคะ
ค่ะ
นี่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยก็คือเราประมวลมาให้ดู อันนี้คือเป็นโคแม็ก
อืม
C919
ค่ะ
ของจีน
อ๋อ
จีนผลิตเครื่องบินพาณิชย์
อืม
ขายแล้ว
ก็ไม่แปลกค่ะเขายังทำเรือดำน้ำขายเราได้เลยก้าวก็ล้ำ
แต่ว่านี่คือเป็นการโชว์หรือว่าแสดงศักยภาพของจีนว่าปัจจุบันเนี่ยจีนคือ ไม่ได้ผลิตไอ้สินค้าที่เราบอกว่า โอ้โห made in China แล้วไม่ได้คุณภาพอะไรเงี้ย
เปลี่ยนแล้ว
ก็พยายามเปลี่ยนนะ คือตาม
ค่ะ
roadmap ของจีนก็พยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองไปสู่การใช้เรื่องของผลิตของเทคโนโลยี
ใช่นวัตกรรมมากขึ้น
ชิปนวัตพวกโทรคมนาคมต่างๆ นี่คือไปไกลมากละยานยนต์ไฟฟ้าแบบนี้เป็นต้น
ใช่ ค่ะ
อย่างนี้ก็เป็นการแสดงบินผาดโผนต่างๆนะคะแล้วก็จะมีเครื่องบินของสหรัฐอเมริกา
อืม ค่ะ
นะคะ แล้วก็กองทัพอากาศไทย ไปโชว์ด้วย
เดี๋ยวจะ อา
เอาอะไรไปโชว์รู้ไหม
เอาอะไรไปโชว์คะ
กริปเพน
อาของเรา
เอากริปเพนไปโชว์
ค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าเวลาที่จะเข้าไปโชว์ได้เนี่ยนะ หรือว่าเข้าไปจัดบูธต่างๆ ที่จะไปอยู่ในงานสิงคโปร์แอร์โชว์เนี่ยนะจ่ายเป็นล้าน
อืม
ไม่ใช่ล้าน ล้านเหรียญ
ต้องจ่ายเงิน
จ่ายเงิน
เพื่อไปโชว์ศักยภาพ
ใช่นะคะ แล้วก็มีค่าแรกเข้าประมาณสัก 300,000
ก็น่าคิดเหมือนกันว่า
300,000 ได้ 300,000 เหรียญประมาณนี้
จ่ายลงไปแล้วได้ return กลับมาในเชิงอะไรบ้าง
คุ้ม คุ้ม
ความมั่นใจได้เห็นศักยภาพของประเทศ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ไปในเชิงพาณิชย์พ่อค้าคือในเชิงของที่เขาเป็นทำธุรกิจ ก็ไปโชว์ศักยภาพมาซื้อได้นะมีนะ
คุ้ม ใช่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 เห็นข่าวแว่วๆว่าแบบกองทัพอากาศคือจะพานักข่าว
ค่ะ
แล้วก็แบบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะไรเงี้ยค่ะไปดูเรื่องของ นวัตกรรมอากาศยานต่างๆไม่แน่ใจ <laughs> ไม่แน่ใจเป็นคำถามนะ
ว่าลำไหนน่าซื้อ มาเติมเขี้ยวเล็บหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามไง เพราะว่าตามวาระปกติเครื่องยนต์เก่าเครื่องบินเก่าปลดระวางก็ต้องมีการซื้อใหม่เปลี่ยนใหม่อยู่แล้วตามรอบ
มันต้องมีการเปลี่ยนอยู่แล้วก็เหมือนเนี่ยที่เรากำลังจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังเครื่องบินของการบินไทยก็กำลังจะปลดระวาง
ตามวงรอบ เหมือนกัน
แล้วก็หลังจากที่เข้าแผนฟื้นฟู
ค่ะ
ต้องบอกว่าเดินหน้าเต็มสูบเลยสำหรับการที่จะ ให้การบินไทยมีรายได้
ค่ะ
จากการทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำธุรกิจของการบินไทยคืออะไรคือการขนส่งคน
ค่ะ
ถ้าไม่มีเครื่องบิน
แล้วจะเอารายได้จากไหน
ก็ใช่
อยากมีรายได้เพิ่มมันก็ต้องมีอุปกรณ์มีช่องทางในการรับรายได้
ภาพที่คุณผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้เนี่ยก็คือเป็นภาพที่เขามีการเซ็นสัญญากัน บรรลุข้อตกลงระหว่างใครคะการบินไทย
ค่ะ
Boeing
และ
กับ GE Aerospace
สามส่วนนะไม่ใช่แค่กับ Boeing เท่านั้นเพราะต้องมีเครื่องยนต์ด้วย
เนี่ยค่ะ ภาพนี้
นี่แหละค่ะ
คือ3ท่านนั่งทำไมถึงต้องเป็น3ส่วน การบินไทยคือผู้ซื้อ
ค่ะ
ตัวเครื่องคือ Boeing
และ
ส่วนเครื่องยนต์คือ GE Aerospace
มันต้องมาด้วยกัน
เครื่องกับรุ่นคือเครื่องยนต์กับลำตัว
ค่ะ กับเครื่องบิน
มาประกอบกันแล้วการบินไทยเอามาบินนะคะ
ค่ะ
บรรลุข้อตกลงนี้ในการจัดหาเครื่องบิน 787 Dreamliner ลำใหม่ 45 ลำ แล้วไม่พอคุณนิชนัน
ค่ะ
ในอนาคตเนี่ยคือเซ็นสัญญากันไว้ล่วงหน้าเลยว่าจะเพิ่มสูงสุดเป็น 80 ลำล่วงหน้าเลยเพราะว่าอันนี้มันไม่ได้แบบว่าแค่แบบวันนี้สั่งแล้วจะได้เลยนะ45
โอ้ล่วงหน้าเลย ค่ะ
ลำนี่ยังต้องปี 70 เป็นต้นไป
โอ้ทยอยส่งมอบ
ปีนี้คือปี 67 เองนะเท่ากับว่าอีก
ค่ะ
3 ปีกว่าจะได้ใช้เครื่องบินลำใหม่ 787 Dreamliner
แล้วก็เป็นการทยอยด้วยไม่ได้มาทีเดียวตุ้ม45ลำนะ
คนสั่งเยอะ
ค่ะ
Boeing 787 Dreamliner นี่คือเป็นเครื่องบินรุ่นใหม่นะคะของทาง Boeing แล้วก็ลำตัวยาวกว้างเหมาะกับการบินนะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยที่สั่งเครื่องยนต์เนี่ยบอกทำไมใช้
ใช่ ค่ะทางยาว
GE Aerospace แต่ถ้าย้อนกลับไปได้เราจำได้ไหมมันมีรอยด่างพร้อยของ
ค่ะ โรลส์รอย
<laughs> รอยการบินไทย
โรลส์รอย
เดี๋ยวค่อยมาขมวดตอนท้ายให้คุณผู้ชมฟังแล้วกัน
โอเค
คือเครื่องบินเนี่ยเขาใช้เป็น GENX นะจริงๆถ้าอ่านเนี่ยก็เข้าใจว่าน่าจะอ่านเป็น
ค่ะ X ค่ะ
Gen X นั่นแหละแต่ว่าเป็น GE แล้วก็ N แล้วก็ X นะคะ
ค่ะ
ในงานนี้ค่ะคุณผู้ชมคนฝั่งนี้เอาคนกลางก่อนคนกลาง
ด้านไหนก่อนตรงกลาง นี่ DE นะคะการบินไทยค่ะคุณชายเอี่ยมสิริ
ค่ะขวามือของคุณชายเนี่ยนะคะก็คือคุณแบรดแม็กมาเลนนะคะเป็นรองประธานอาวุโสฝ่ายขายและการตลาดของ Boeing
ค่ะ
ก็เป็นคนมาร่วมลงนามเซ็น
และอีกฝั่งหนึ่งค่ะประธานเจ้าหน้าที่กลุ่มเครื่องยนต์พาณิชย์และการบริการ GE Aerospace คุณรัสเซล สโต๊กค่ะ
ใช่
เครื่องบิน เครื่องยนต์ คนซื้อ
ถูกต้องค่ะครบแล้วนะคะสำหรับ
ค่ะ
3 ปาร์ตี้เรื่องนี้ดีๆการบินไทยบอกว่าอะไร
ค่ะ
บอกว่า Boeing 787 Dreamliner ที่ติดตั้งเครื่องยนต์เป็นแบบ Gen X เนี่ยนะคะ มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยค่ะ แล้วก็ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยให้การบินไทยบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2593 ได้
อืม
ตอนนี้ถนนทุกสายมุ่งไปสู่เรื่องของ carbon neutral หรือว่า Net Zero ทั้งหมด
ค่ะ
การบินไทยก็มีแผนเช่นเดียวกัน ซึ่งทำไมต้องมีแผนแบบนี้คะ ในอนาคตจะบินเข้ายุโรป
ใช่
ถ้าคุณไม่มีการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน
คาร์บอน
เขาไม่ให้บินเข้านะคะ
เจอผลกระทบแน่ๆนะคะ แล้วก็เรื่อง tax เกี่ยวกับคาร์บอนเนี่ยอเมริกาก็มีแล้วยุโรปมันจะทยอยมาเรื่อยๆเพราะทั่วโลกเป็นเทรนด์นี้หมดแล้ว
ใช่ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมจะต้องมีการสั่งเครื่องที่เป็นเครื่องยนต์สีเขียว
อืม
ทีนี้มาดูค่ะ ตระกูลของ GEnx เนี่ยนะคะ เครื่องบินนี้
ค่ะ
เครื่องยนต์นี้ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ผลิตออกมาแล้วก็เริ่มกันใช้กันตั้งแต่ปี 2554 ก็จริง
อืม
นะคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์สีเขียวที่เขาบอกว่ามีการใช้งานสามารถที่จะประหยัดพลังงานได้
ค่ะ
ได้รับความนิยมสูงสุด
อืม
มีชั่วโมงบินรวมกันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขามีอยู่ประมาณ 3,000 เครื่องที่บินใช้งานกันอยู่
ค่ะ
นะคะเขานับจำนวนเป็นยูนิตแบบนั้น
แล้วก็คูณไปเลย
50 ล้านชั่วโมงละ
ตอนนี้มันก็การันตีได้ในเรื่องของการใช้งานจริงนะแม้ว่าจะดูเหมือนว่ามีเครื่องยนต์นี้มาไม่นาน
ใช่
แต่ว่าเป็นเครื่องยนต์สีเขียวและใช้งานได้จริง
แรงขับได้รับความนิยมสูงสุดเลยนะคะ ก็คือเป็นรุ่นยอดนิยมของ GE Aerospace
ตัวนี้
นอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ เรามาให้คุณผู้ชมได้ดูนี้
ค่ะ
เครื่องยนต์สีเขียวนี้เริ่มต้นจากอะไร เริ่มต้นจาก
ค่ะ
Boeing ตอนนั้นเนี่ยไปให้โจทย์อยู่ 2 บริษัท คือ GE Aviation กับ Rolls-Royce
ค่ะ
2 บริษัทนี้เขาทำเครื่องยนต์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
Boeing บอกว่าเฮ้ยคุณลองไปหาซิวิธีการที่จะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยที่มันประหยัดพลังงาน
อืม
แล้วก็ปล่อยคาร์บอนได้น้อยต่ำก็คือสรุปง่ายๆว่าไปหาคอนเซปต์มาว่าเป็นเครื่องยนต์สีเขียวละกัน
ต่ำ ค่ะ พัฒนามา
สุดท้ายเขาก็สามารถทำได้ GE ก็ได้ออกมาเป็น GEnx
ค่ะ
แล้วก็ส่วน Rolls-Royce เนี่ยได้ Trent มา 1,000 นี่เป็นแบบนี้
อืม
คือแล้วแต่คนจะเลือกใช้นะว่าจะใช้เครื่องยนต์
ใช่
Rolls-Royce หรือว่าจะใช้เครื่องยนต์ของ
ค่ะ
Boeing นะคะ
ใช่ใช่
แต่วิวัฒนาการของเครื่องยนต์ Boeing เนี่ยของ
ค่ะ
GE ก่อนที่จะมาเป็น GEnx เนี่ยนะคะคุณผู้ชม เอาเริ่มต้นดีกว่า เริ่มต้นจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะเป็น GEnx เขาเป็น GE 90 มาก่อน
อืม
GE 90 รุ่นนี้เนี่ยคือยังใช้อยู่
ค่ะ
กับ Boeing 767 แล้วก็ 777
ค่ะใช่
ก่อนที่จะพัฒนาเป็น GE 90 มีเครื่องที่เขาเรียกว่า CF6
ขั้นมา
CF6 เนี่ยผลิตโดย GE Aviation แต่ตอนนั้นเนี่ยไปใช้กับเครื่องบินของกองทัพสหรัฐ
ค่ะ อื
Lockheed
ม
C5 Galaxy
ค่ะ
เขาเอาไปขนอะไรรู้ไหมคุณนิชนัน
ขนอะไรบ้างคะ
เขาเอาไปขนรถถัง
โอ้โฮ
Lockheed C5 Galaxy เนี่ยเอาไว้ขนรถถัง
ค่ะ
แล้วเขาก็เอาเครื่องยนต์ตัวนี้
ใส่เข้าไป
ไปใช้กับ Lockheed ตัวนี้
อ๋อ
ตอนนั้นเนี่ยนะคะมีการแข่งขันกันเยอะมาก
ตอบโจทย์
ระหว่างทาง Lockheed เองกับตัว GE Aviation สุดท้ายเขาเลือกของ GE Aviation ใส่เข้าไปในเครื่อง ลำตัวของ Lockheed
อืมอืม
นะแล้วก็พัฒนาจริงๆตัวนี้ก็ยังมีการใช้อยู่และใช้เครื่องบินกับพาณิชย์เพราะว่าพัฒนาจากตัวที่ใช้กับเครื่องบินกองทัพ
ค่ะ ได้แล้วอะ
มาเป็นใช้กับเครื่องบินพาณิชย์ได้ตัวเครื่องยนต์แล้วก็มีใช้กันมาแล้วก็หลังจากนั้นเป็น
พาณิชย์ ค่ะ
GE 90เนี่ยเขาก็พัฒนาเป็นเครื่องยนต์สีเขียว
อา
ทีนี้ถ้าหากเปรียบเทียบกันว่ามันจะประหยัดมากน้อยแค่ไหนคุณนิชนัน
ค่ะชัดๆเลยนะ GE NX หรือว่า Gen X เนี่ยนะคะเทียบกับ C6 ค่ะ จะสามารถประหยัดน้ำมันได้ปีละ70ล้านบาทคือตีเป็นมูลค่าเลยให้เห็นกันชัดๆ
ใช่
70ล้านบาทนะ
ใช่แล้วในตัวนี้คุณผู้ชมในสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นเครื่องรุ่นเก่าถ้าหากสังเกตนะคะเวลาเรานั่งอยู่บนเครื่องบินกระบวนการของการ generate เรื่องของพลังงานต่างๆเนี่ยมันจะมีกลิ่นน้ำมันเข้ามา
ค่ะ อืม
เพื่อที่จะแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในการที่จะแบบ
สันดาปนั่นแหละในเครื่องยนต์
ใช้ ในเครื่องบินนะพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าเป็นเครื่องยนต์ประเภทนี้เนี่ยจะไม่มีแล้ว
ค่ะ
กลิ่นน้ำมันที่จะแบบเข้ามาในตัวเครื่องเนี่ยจะไม่มีต่อไป
โอ้ โอ้โฮ ยอดเยี่ยมเลยนะคะก็เป็นคุณสมบัติที่เราก็เลือก ใช้ตัวนี้เป็นที่เรียบร้อย
ใช่การบินไทยเลือกการบินไทยเลือกใช้ตัวนี้
เออการบินไทยเลือกเราไม่ได้เลือกการบินไทยเลือก
ค่ะทีนี้มีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าการบินไทยเนี่ยประสบปัญหาเรื่องของการขาดทุนต้องไปฟื้นฟูต่างๆเนี่ยแล้วก็นำมาสู่การบรรลุข้อตกลงในการซื้อเครื่องบินอีก
นะคะ อืม ใช่ ค่ะ
45 ลำกับทาง Boeing
อืม
787 Dreamliner ในอนาคตอาจจะเป็นรุ่นอื่นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่กันไปนะคะแต่ว่าการเดินทางไปของดีๆการบินไทยในครั้งนี้คุณชายเอี่ยมสิริเนี่ย
ค่ะ 80 ลำ อืม
หลายคนบอกว่าดีๆการบินไทยเนี่ยเวลาจะได้บินเนี่ยคือต้องเทียบเท่าเลยแบบต้องนั่ง first class ต้องนั่ง business ถ้าไม่มี first class ลำนั้นก็ต้องนั่ง
โอ้โฮ
business class
ค่ะ
แต่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เนี่ย นั่ง economy นะ
<chuckles> ไม่ใช่มี่
economy ค่ะคือคุณเสี่ยเชต้องบอกว่าเสี่ยเชเนี่ยคือส่งภาพมาให้เราเสี่ยเชคุณวรพจน์ยศทัศน์เนี่ยนะคะเป็นอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทยผู้ช่วยผู้จัดการทีมอดีตนะ
ค่ะ ค่ะ
ส่งภาพมาให้ดู แล้วก็บอกว่าดูสิดีๆการบินไทยเนี่ยคือรักการบินไทยแค่ไหน
ค่ะ
นั่ง economy เดินทางไปที่สิงคโปร์ไปสิงคโปร์แอร์โชว์
อืม แล้วมีเหตุผลด้วยนะในการที่มายอมนั่ง Economy เก็บ First Class ไว้ขาย
ลองไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะเชิญค่ะ
หาตังค์
ดีๆการบินไทยอยู่ข้างหลัง เป็นอย่างนี้ตลอดนะ
เป็นอย่างนี้ตลอด
เวลาขึ้นเครื่องบินมาไม่นั่ง first นั่ง business
ไม่ครับ
ถ้าเกิดสมมติขายไม่เต็มก็โอเค ถ้าขายได้ก็ขาย
บางครั้งครับบางครั้งถ้าส่วนใหญ่ท่านจะไปนั่งข้างหลัง
บางครั้ง economy หมดเลย
ครับผม
ส่วนใหญ่ดีๆนะ
นะคือถามไม่ถามใครต้องถามสจวต
ใช
เพราะโดย่ปกติแล้วก็คือจะเดินทางเนี่ยก็เห็นนะคะดีๆการบินไทยแต่ว่าก็ดีนะยังคือถ้าไปนั่งแบบข้างในอันนี้เป็น bulkhead นะคะก็จะมีพื้นที่ให้นั่งเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถจะเหยียดขาได้อะไรได้อาจจะสบายนิดนึง
จะไม่มา ยืดขาได้ ค่ะ โอ้แต่ก็ได้รู้ว่าไม่ใช่แค่ครั้งนี้ นั่ง economy
ใช่ใช่
ตลอดเลย ขนาดพอถามว่าแต่ถ้า
ใช่
First ขายไม่หมดท่านก็จะไปนั่งใช่ไหม เหมือนยังนึกอยู่เลยว่าท่านเคยไปนั่งไหม
เคยนั่งหรือเปล่า
ส่วนมากจะ economy
ใช่
นะคะ
คุณชัยเอี่ยมศิรินี่ถือว่าเป็นลูกหม้อของการบินไทยจริงๆนะคะแล้วก็ทำงานในการบินไทยมาทั้งหมด40 ปี
ค่ะ
คือความรักในองค์กรนะต้องการที่จะมีความตั้งใจในการฟื้นฟูกิจการของการบินไทยจริงๆเนี่ยมันก็จะออกมาในรูปแบบนี้แหละคุณนิชนัน
ให้มันยังอยู่
เก็บที่นั่งไว้ขาย
ใช่ อันนี้เล็งเห็นเลยว่าความต้องการคือให้มีรายได้ให้มีกำไรสูงสุด
สูงสุด
ตกอยู่กับองค์กร
แม้แต่หนึ่งที่นั่งก็ไม่ได้
เห็นแบบนี้แล้วนึกถึงก่อนหน้านี้เคยมีดราม่าอื่นๆที่จะได้สิทธิ์ First Class
จริง
แต่เนี่ยระดับดีๆนั่ง Economy และเหตุผลชัดเจนมากๆที่ท่านพูดจากปากท่านนะคะ เราเปิดตอนต้นก่อนเข้าเบรกเนี่ยก็คือเก็บ First Class ไว้ขายไว้ทำรายได้ นี่แหละนะ
นะคะก็ให้กำลังใจกับการบินไทยแล้วกันนะคะในการฟื้นฟูกิจการ
ค่ะ
ก็ รอติดตามกันนะคะได้ฝูงบินมาใหม่ก็น่า
หลังจากนี้ น่าจะดีขึ้นคือทั้งไปกับเทรนด์โลกด้วยนะคะ
จะดีขึ้น
แล้วก็แก้ข้อครหาบางคนขึ้นการบินไทยชอบบ่นนู่นนี่นั่นอ่ะก็ไม่ต้องบ่นแล้ว เดี๋ยวเตรียมขึ้นเครื่องใหม่ได้เลย แต่ว่ารอนิดนึง ปี 70 ค่ะ
รอปี 70 นะคะ ย้อนกลับมานิดนึงแล้วกันค่ะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าหากพูดถึงปัญหาของการบินไทยที่จะต้องมาอยู่ในแผนฟื้นฟูปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่ามัน รั่วไหลใช้คำว่ารั่วไหลแล้วกัน
ใช่ โอเค
หลายคนอาจจะบอกว่าเป็นเรื่องของการทุจริตต่างๆหรือว่าเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะคะหนึ่งในนั้นที่เป็นประวัติที่ด่างพร้อยและเป็นรอยด่างหรือว่าเป็นแผลให้กับการบินไทยเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งในนั้นคือเรื่องของการจัดซื้อเครื่องยนต์โรลส์รอยซ์
ใช่
จัดซื้อเครื่องบินกับโบอิ้งเหมือนกันนี่แหละแล้วไปล็อกสเปคเอาเครื่องยนต์ของโรลส์รอยซ์เนี่ยมาใส่ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย3ยุค3สมัยเนี่ยเต็มไปหมดเลยเราจะไม่พูดถึงตรงนั้นนะคะ
มาใส่ ไม่พูดถึงตัวบุคคลแล้วกัน
แต่เรามาพูดถึงเรื่องของ วิธีการหลักการที่แบบว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้วทำให้เรารู้สึกว่าพอพูดถึงเรื่องการจัดซื้อเครื่องบินปุ๊บเนี่ยมันจะกลับมาเรื่องนี้โดยตลอดเลย
ค่ะ ใช่ใช่
จากการจัดซื้อเครื่องบินณขณะนั้นแล้วมีการทุจริต
ค่ะ
โดยล็อกสเปคเครื่องยนต์โรลส์รอยซ์
ค่ะ
เกิดขึ้นใน3ยุคด้วยกัน
ใช่
วงเงิน 1,200 ล้านบาทอันนี้ชี้มูลความผิดจากปปช.ไปส่งถึงอัยการอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาดูค่ะยุคแรกปี 2534 ถึงปี 2535
วงเงินไม่น้อยนะคะ 18.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทย 663 ล้านบาท
ยุค 2 ปี 35 ถึงปี 40 ค่ะ
วงเงินนะคะ 10.38 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 336 ล้านบาทค่ะ
และยุคที่ 3 นะคะ ปี 2547 ถึง 2548
7.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 254 ล้านบาท
3 ยุค 3 สมัย 2 ยุคหมดอายุความค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ได้แต่ยุคที่ 3 คือยุคสุดท้ายนะคะตอนนั้นเนี่ยนะคะคดีนี้มีการหารือจริงๆแล้วเนี่ยคือเริ่มที่จะจัดซื้อเครื่องบินมีการพูดถึงเครื่องยนต์ต่างๆตั้งแต่ปี 2539 แต่ว่าดำเนินการจริงๆเนี่ยปี 2547 บอกเลยคือมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
นั่นแหละ ค่ะ
มันต้องอาศัยเรื่องของการพูดคุยการจัดหาเอาแบบว่าหลักการถ้าหากจะซื้อจริงๆ
อือฮึ
ก็เหมือนอย่างนี้ค่ะน่าจะคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
ใช่
แล้วกว่าจะบรรลุข้อตกลงแล้วไปส่งมอบจริงก็คือปี 70 นะคะ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยการบินไทยโดยเฉพาะทางบอร์ดมีการอนุมัติในการให้การบินไทยจัดซื้อเครื่องบิน Boeing 777 แล้วก็เครื่องยนต์ที่จะใส่ก็เป็นเครื่องยนต์โรลส์รอยซ์
ค่ะ T800
แล้วก็มีอะไรสำรองต่างๆปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่เครื่องยนต์
ใช่
ตอนนั้นเนี่ยนะคะทางสหราชอาณาจักร เป็นคนเปิดเผยข้อมูลนี้นะ
ใช่มาจากต่างประเทศก่อน
ใช่จำไม่ได้เราลื้อฟื้นให้คุณผู้ชมฟัง
อืม
ข่าวส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากประเทศไทย
ค่ะ
มาจากต่างชาติ
คือ <chuckles> ผู้บริหารของโรลส์รอยซ์มีการเปิดเผยต่อศาล
ว่า มีการให้สินบนหรือว่าจ่ายสินบน
จ่าย
ให้กับอะไรก็ว่ากันไปแล้วกันนะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยนะคะมีการล็อกสเปคโดยมีการจัดซื้อเครื่องบิน
อ่ะ ค่ะ <chuckles>
Boeing ก็จริง
อืม
แต่อะไรคะคุณนิชนันทราบไหม
ค่ะ
บอก Boeing บอกว่าให้ไปบอกโรลส์รอยซ์เอาพูดแบบเร็วๆนะ
อืม อืม
ให้ไปบอกโรลส์รอยซ์ให้จัดทำเครื่องยนต์อะไรอย่างนั้นอย่างนี้ Boeing เขาไม่รับปากเขาบอกว่าในเมื่อ
อืม
ประเทศไทยการบินไทยเลือกที่จะซื้อเครื่องยนต์กับโรลส์รอยซ์
อืม ค่ะ
ก็ให้การบินไทยไปเจรจากับโรลส์รอยซ์สิ
อืมจะมาผ่านฉันทำไมล่ะ
สุดท้ายแล้ว Boeing ก็ทำหนังสือกลับมาแล้วก็บอกว่าก็พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะ
แต่ในกรณีนี้ทางโรลส์รอยซ์มีหนังสือส่งมาที่บอร์ดของการบินไทยแล้วก็รวมถึงผู้บริหารและมีตัวกลางที่เป็นบริษัทของคนไทยในการเจรจาต่อรองกันอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมพอจะมองเห็นภาพนะคะ
อืม อ่าตัวกลาง
การจัดซื้อเครื่องยนต์สำรองการจัดซื้อเครื่องยนต์ที่แบบมีราคาเครื่องยนต์เท่าไหร่ต่อลำเท่าไหร่ตรงนี้เราไม่พูดถึงละกันว่าส่วนต่างมันเท่าไหร่อะไรยังไงแต่ทำให้เห็นภาพว่านี่คือจุดด่างพร้อยที่เคยเกิดขึ้นกับการบินไทยและเมื่อพูดถึงการจัดซื้อเครื่องบินทีไรมันมักจะมาวนอยู่ที่จุดนี้ทุกที
ค่ะ มันหลอกหลอนครั้งนี้จะเป็นการล้างประวัติศาสตร์
ใช่
ให้เราได้ดูกันนะคะเพราะว่ามาท่ามกลางวิกฤตที่จะต้องมากอบกู้กันด้วย
เนื่องในโอกาสครบรอบ 44 ปี
ใช้โอกาสนี้อวยพรนะครับฐานเศรษฐกิจสื่อคุณภาพคู่ประเทศไทย
ก็อยู่คู่กับเมืองไทยมานานก็ขอให้มีความมั่นคงแล้วก็ต่อสู้กระแส โลกาภิวัตน์ผมเป็นคนหนึ่งที่อ่านฐานเศรษฐกิจมาตั้งแต่ยุคแรกๆ
หนังสือพิมพ์ที่ทำเรื่องเนื้อหาที่มีประโยชน์ให้กับสังคม
ก็ถือว่าเป็นสื่อนะครับที่แสดงถึงข้อเท็จจริงในหลายๆประเด็นมีการวิเคราะห์มีการคาดการณ์ให้เราเห็นแง่มุมของข่าว
เสนอข่าวที่เป็นประโยชน์และที่ดีมาตลอดสู่สังคมไทย
ก็อยากที่จะให้ฐานเศรษฐกิจมีกำลังใจนะครับแล้วก็มีพลัง ดีๆ
เป็นสื่อที่เปิดเผยความจริงให้กับทาง สังคมไทยได้รับรู้กันต่อไป
ขอให้มีความเจริญก้าวหน้า
ขอให้มีความรุ่งเรืองนะครับทั้งพนักงานและตัวบริษัทด้วย
ก็ต้องขอขอบคุณฐานเศรษฐกิจที่เป็นองค์กรชั้นนำของประเทศนะครับก็หวังว่าฐานเศรษฐกิจนะครับจะเป็นองค์กรที่อยู่คู่ประเทศไทยนะครับสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติต่อไปยาวๆนานๆเลยนะครับ
สุขสันต์วันเกิด 44 ปีครับ